สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่นะครับ บอกเลยว่าคันนี้เพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆนะครับ ยังไม่ได้ล้างกันเลยนะครับ Honda XADV 750 ปี 2021 นะครับ คันนี้เป็นสีแดงเดิมโรงงานนะครับ เป็นโฉมจอสีนะครับ มีแต่งอะไรกันมาบ้างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของท่อนะครับ เป็นท่อคาร์บอนแท้นะครับ แต่ว่าเป็น SC นะไม่ใช่ท่อแท้นะครับ แต่ว่าปลายเป็นคาร์บอนแท้นะครับนะตัวนี้ก็ ส่วนใหญ่ XADV ก็จะใส่ทรงเนี้ยก็จะเข้าเลยนะครับ รถวิ่งมาเพียง 14,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มาฟังเสียงท่อกันดีกว่านะ สตาร์ทใช้เดียวติดนะครับ เสียงเร้าใจนะครับ มีในส่วนของมือเบรกมือคลัตช์เป็น CNC แต่งมาให้นะครับ ส่วนใหญ่ก็เดิมๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ราคาก็รอเปิดตัวนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ใต้คลิปนี้นะครับ ใครที่กำลังหาอยู่นะครับ บอกเลยว่ารีบเลย 0949694969 หรือแอดไลน์ครับ VAKYDOLON.